ทีนี้มีคำถามนะคะว่าปกติถ้ายังไม่หลับอะค่ะจิตจะสวดมนต์คือจะสวดมนต์ไปเรื่อยค่ะจนกว่าจะหลับทำแบบนี้นะคือเป็นปกติไหมคะ แล้วก็เมื่อหลับแล้วเนี่ยหากรู้สึกตัวเมื่อใดจิตก็จะเข้าไปในบทสวดมนต์นะคะอาจารย์ อย่างนี้ถือว่าเป็นจิตสมาธิด้วยไหมคะอาจารย์นับไหมคะ
อยากให้สังเกตเป็นคนๆคือ อันดับแรกนะ ที่เราต้องทำความเข้าใจ โลกของสมาธิ หรือโลกของจิตวิญญาณเนี่ย มันเป็นอะไรที่พิสดารมาก แล้วเราไปกำหนดตายตัวไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะจะใช้ได้ครอบจักรวาล ไปประยุกต์ ทำความเข้าใจได้กับคนอื่นๆทั้งหมดยกตัวอย่างคำถามเนี่ยบอกว่า สวดมนต์ก่อนนอนเนี่ยถือว่าทำสมาธิไหม บางคน นับเอาตรงที่ หลับไปแล้วยังมีเสียงสวดมนต์อยู่เป็นสมาธิ นี่อันนี้อันดับแรกนะต้องทำความเข้าใจว่าไม่ใช่นะ เสียงสวดมนต์ที่อยู่ในฝัน มันก็คือนิมิตชนิดหนึ่งมันเป็นนิมิตฝันชนิดหนึ่งมันยังไม่ได้เป็นตัวชี้นะว่าเป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธิ ตัวชี้ขาดว่าเราหลับอย่างเป็นสมาธิไหมมันจะมีแบบหนึ่งนะคือใจของเราเนี่ยแผ่ ออกไป มีสติ มันเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นแต่มีสติอยู่ด้วย มันคล้ายๆกับว่า ในอาการหลับสนิทเนี่ย มันไม่มีความ มั่ว ไม่มีความฝัน ไม่มีอะไรที่มันเป็น สิ่งรบกวนจิตใจในขณะหลับนะ มันมีแต่ความโล่งมีแต่ความสบายมีแต่ความเปิดและที่สำคัญ character หนึ่งของจิตที่เป็นสมาธิ ตอนหลับคือมีความสว่าง มีความสุขแผ่ออกมาเหมือนกับเราแผ่เมตตา นี่ตัวนี้นะฮะที่จะเอาเป็น character ของสติแล้วก็สมาธิในตอนนอนจริงๆนะครับ ส่วนว่าสวดมนต์ไปแล้ว ตอนนอนแล้วยังสวดอยู่ มันดีไหมในแง่หนึ่งก็ดี ตรงที่ว่าประกันนะครับว่าจิตของเรากำลังเป็นกุศลอยู่เพราะว่าบทสวดเนี่ยมันคือการระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกไหม ถ้าหากว่าการระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรายังตามเข้าไปในฝันแปลว่าฝันทั้งนั้นของเราเป็นฝันดีไม่ใช่ฝันร้ายอันนี้ชัวร์แล้วนะแล้วก็การที่ เรามีบทสวดอยู่ในใจ แม้กระทั่งณขณะหลับณขณะที่ไม่มีสติตื่นคิดอ่านเนี่ย มันบอกอย่างหนึ่งว่าจิตของเรากำลังยึดดีนะยึดขาวยึดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ยึด อารมณ์ที่เป็นอกุศลหรืออารมณ์ที่มันจะพาไปสู่ ภาวะมืดนะครับ